ส่งมอบความสุขต่อข้าพเจ้าให้กับนางเอกสาวศรีวิไลสู่สายใหญ่เพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ มาร่วมกันต่อเลยจ้า สาวรากยาเอามาใครแรกเมืองใหญ่แต่งตัวมันเป็นเจ้านายแต่อยู่ฝ่ายบริการเดินทางมาจากเมืองนอกทำงานหนักเดือนละพันตากแอร์ในที่ทำงานกลับมาบ้านนอนห้องพัดลม เหนื่อยห้ามท้อถ้ามองเงินเดือนบ่ต้องทำนายบอกยิ้มไม่ออกใจสั่น ให้ในห้องน้ำเมื่อเดินทำน้ำใจคือคอคนจนแล้วบ่มีสิทธิ์จมส่วนอารมณ์หลังรอที่งาน ใจบ่ให้ต้องสีทำหน้าที่บ่ให้ต้องทำรักใจจึงได้รับตังค์ใช้กำลังทุกงานที่ทำน้องก่อนแก้มแดงเธออยู่แรงในชุดงามๆทำรังทำหักทำฟังให้เพื่อนร่วมทำทุกตำแหน่งงาน เก็บใจมันอดออมทุกวันทุกอย่างของใช้ก็ซื้อนอกห้างที่พอมีตังส่งให้ทั้งบ้านส่วนคนเป็นผู้เขียนใจน้องเป็นจบจะค่อยคิดกันฟังเพลงลูกทุ่งเอาไปให้ใจก้าวผ่านคนบ่มี แฟน สวัสดีค่ะสุสายันเป็นบานแท้ค่ะ รักใจบ่ให้ต้องสีทำหน้าที่บ่ให้ต้องค้างรักใจจึงได้รับตังค์ใช้กำลังงานที่ทำน้องมังกรแก้มแดงเธออยู่แรงในชุดงามๆตามร้านตามห้างตามปั๊มเพื่อหา ทุกตำแหน่งงาน เก็บใจมันอดออมทุกวันทุกอย่างของใจก็ซื้อนอกห้างที่พอมีตังค์ส่งให้ทางบ้านส่วนคนเป็นผู้เขียนใจน้องเรียนจบจะค่อยคิดกันฟังเพลงลูกทุ่งต่อไปให้ใจก็ผ่านมันพอมีงานเพลงลูกทุ่งต่อไปให้ใจก็ผ่านคนบ่มี แฟน เอาไปกันต่อเลยค่ะ สัญญานาหารอีกหนึ่งหนึ่งค่ะ เต้นนานบนบ้านเฮาเต้นนานบนบ้านเฮาหมอลำเยาเฮาลูกอ่อนนำกันเต้นนานบนบ้านเฮาเต้นนานบนบ้านเฮาหมอลำเยาเฮาลูกเต้นนำกัน นานหมอลำจำได้หรือเปล่ากันวัดบ้านเฮาเชิญบุญพามาเต้นกันง่ายงองฉลองเกินกลับนาหมู่เฮาสัญญาสิกลับมาทุกปีบุญแล้วจัง หากินเมืองใหญ่แตกย้ายกันไปตามเส้นทางที่มีทำงานไกลถิ่นหวังกินดีอยู่ดี อยู่ตั้งนานปีมีนัดกันที่บ้านเฮาเป็นนานบุญบ้านเฮาเป็นนานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมอลูกหมอนำเป็นนานบุญบ้านเฮาเป็นนานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมอลูกเต้นนำกัน ดนตรีเฮาเสียงกองก้องพานดนตรีเฮาเสียงกองก้องพานลุกขึ้นเต้นนานลืมโลกสวงเฮายาวเจ้ายาวและเสียงพินเจ้ายาวยาวเจ้ายาวและเสียงแคนเจ้ายาวสิ่งเราฝันเฮาให้พอแต่ความงดงามรักฝันหมู่เฮาให้พอแต่ความงดงาม น้องๆแดนเซอร์ขอเสียงกรี๊ดจักบาทหน่อยค่ะ ด้านหน้าเวทีว่าจังไห้เนาะค่ะ เป็นนานบุญบ้านเฮาเป็นนานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมอลูกอ่อนนำกันเป็นนานบุญบ้านเฮาเป็นนานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมอลูกเต้นนำกัน นานหมอลำจำได้หรือเปล่าว่าเป็นหมู่เฮาอยู่วันไหนก็ตามกลับมายามบ้านให้ถึงเป็นงานประจำที่ยามฟังลำอย่าลืมคำสัญญาเอาบุญพามาเต้นนานนำกันเฮ็ดบุญพามาเต้นนานนำกันเป็นนานบุญบ้านเฮาเป็นนานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมอลูกนำกัน เป็นนานบุญบ้านเฮาเป็นนานบุญบ้านเฮาหมอลำยาวหมอลูกเต้นนำกันหมอลำยาวหมอลูกอ่อนนำกันหมอลำยาวหมอลูกเต้นนำกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวจ้า เอาผู้ใดตบมือขอให้รวยขอให้รวยเด้อ อู้ขอบพระคุณค่ะขออภัยนักร้องกับบ่มีเสียง งานมีสุมือทั้งหนาวทั้งฝุ่นนะคะ พี่น้องอาจจะเสียงแหบเสียงแห้งไปหลายคนแน่กะขอโทษขออภัยหลายๆ ขอรายงานตัวกับพี่พออีแม่ และก็สวัสดีปีใหม่อีพออีแม่พี่น้องทางโคราชของเฮาค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ และก็ เจริญรุ่งเรืองในด้านหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุสายใยเพชรบ้านแพงซื้อเก่าซื้อวาสุสายใยอุดมพรนางเอกเก่าเสียงอีสาน 10 กว่าปีแล้วที่ผ่านมานะคะห่างหายจากวงการนะคะ ไปถ่ายละครช่อง7อยู่อีแม่นะคะ3-4เรื่องผู้หลานแล้วก็ไปเป็นพิธีกรรายการชุมทางดาวทอง อยู่ช่อง7ผู้ใดที่ติดตามผลงานก็อาจจะฮู้จักมาเรื่อยๆนะคะ มาอยู่กับบอส3กว่าปีเกือบ4 ปีแล้วค่ะ มีผลงานเพลงของเจ้าของสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดกอดเขาอุ่นบอแล้วก็สาวสำไยใจแตกฝากนี่เด้อผลงานเพลงเก่าตั้งแต่เป็นผู้สาวสำน้อยก็มีคือกันผลงานเพลงกอดน้องแน่นๆจากต้นฉบับและก็ตัวแฟนว่าจังใดค่ะ กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอ้ายมันมี ไออุ่น ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอายังน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตอนแฟนอาจากต้นฉบับไปเบิ่งใน YouTube เอาเด้อค่ะสุสายใยอุดมพรหรือว่าสุสายใยเพชรบ้านแพงนะคะ เอาขอเสียงสาวสำไยที่ยังโสดนะคะ เอาผู้บ่าวสำน้อยผู้บ่าวสำน้อยอยู่ใส่เนาะ เอาอีกหนึ่งผลงานเพลงมวลๆขอบคุณไอไส้รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะบอกลามาเด็กมอบพิเศษสำหรับผู้บ่าวเด็กหน่อยเด้อและก็สาวลำไยด้วยนะคะ อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งเด้อแม่เด้อ จึงเป็นผู้ดีอาจลาดขออนุญาตเอาน้ำได้บ่18แล้วไปนอ จังเป็นรอแล้วบาดใจให้ลายบ่ได้มาคุกคามแต่ไงกำลังตามหาวันใจ รับมาแก้ไปดูแลเบิ่งใหม่จากใจผู้เฒ่าเจนเซ จึงเป็นแต่สั่งแต่แพ้เป็นได้เป็นแฟนเอ้ยพร้อมสุยา บอกลาอยากได้ยังเอิ้นที่รักให้เอ้ยชื่นใจแน่ บอกมาหน่อยพันนี้ส่งเลขบัญชีมาให้เอ้ยทำแม่เอ้ยนี่ล่ะสิขอเป็นหักแท้ เมาจากใจมาแก้ คนนี้ ตามมาแด จังเป็นเธอสเปคเอ้ยคักแน่เป็นวาสนามาแก่ ยิ้มให้แน่พอให้เอ้ยใจฟู ที่ว่าเอ้ยเกิดก่อนก็อยากให้ลองเปิดใจเบิ่งดู มาหน่อยมาเป็นตา แค่สูง I love you มากๆหน่อยที่รัก ขอบคุณค่ะ แต่ช่างเป็นมาเห็นหน้าบอกน้อยว่าน้อยใจให้สั่นเป็นตะลากเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเกินต้านเกินต้านเกินต้านนะเกินต้านเกินต้านยอมแล้วบอกลาได้เฮ้ยอายุบ่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดที่ดินบ้านรถก็ยกให้ได้ขอแค่มีใจก็พอแล้วก็พอ แล้ว ขอเสียงคนสิอยู่น้ำกันจนซอดแจ้งนะคะ อย่าตัวกันเด้อแม่เด้อ ถึงมันแต่สั่งแต่แพ้เป็นเป็นแต่เอ้ยพร้อมสัญญา บอกลาอยากได้ยังเอิ้นที่รักให้เอ้ยชื่นใจแน่ บอกมาหน่อยคนนี้ ส่งเลขบัญชีมาให้เอ้ยแม่เอ้ยนี่ล่ะสิขอเป็นหักแท้ เฝ้าจากใจมาแก่ คนนี้ ลามาแน่ ต้องเป็นถึงสเปคเลยหากแน่เป็นวาสนาแก่ ยิ้มให้แน่พอเห็นใจใจฟู เห็นว่าเอ่ยเกิดก่อนแต่อยากให้ลองเปิดใจเบิ่งดู บอกได้หน่อยมาเป็นตาแค่สูง I love you มาหน่อยที่รัก แต่ช่างเป็นมาเห็นหน้าบอกน้อยว่าใจไอ้สั้นเป็นตะลากเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเกินต้านเกินต้านเกินต้านนะเกินต้านเกินต้านยอมแล้วบอกลาเอ้ยอายุบ่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดที่ดินบ้านรถก็ยกให้ได้ขอแค่มีใจก็พอแล้วก็พอแล้ว ขอบคุณรางวัลใจนะคะรางวัลใจทุกคนขอบคุณสุขและยายช่วงลำเลืองต่อก่อนสวัสดีค่ะ